มาดูการโชว์ผลงานของตำรวจน้ำกันบ้างนะคะต้องบอกว่าจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่สำคัญอ่าวไทยค่ะตำรวจน้ำค่ะได้เด็ดปีกผู้ค้ายารายสำคัญนะคะอ่าวไทยแถลงจับกุมเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติ พร้อมเฮโรอีน 7.5 กิโลกรัมมูลค่ากว่า 30 ล้านบาท คาดว่าปลายทางเป็นออสเตรเลียและยุโรปค่ะ ที่กองกำกับการ 7 กองบังคับการตำรวจน้ำจังหวัดสงขลาพันตำรวจเอกเศรษฐศิริ นิพบยะ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจน้ำพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ ร่วมแถลงการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่อำเภอสิงหานคร จังหวัดสงขลาได้ของกลางเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเฮโรอีน บรรจุในถุงพลาสติกใส ประทับตราหมึกสีแดง เป็นตราอักษรจีนและอังกฤษจำนวน 20 ห่อ น้ำหนักราว 7.5 กิโลกรัม มูลค่ากว่า 30 ล้านบาท รถยนต์จำนวน 2 คัน พร้อมผู้ต้องหาจำนวน 3 ราย และขยายผลเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดดังกล่าว ไปยังพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา จนสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้เพิ่มเติมอีก 1 ราย พร้อมรถยนต์ 1 คัน และเครื่องกระสุนขนาด.38 จำนวน 25 นัด
จากการสอบสวนพบว่ามีการขนส่งยาเสพติดมาจากชายแดนไทยในพื้นที่ภาคเหนือนะครับผ่านไปยังพื้นที่ภาคใต้ก่อนจะขนย้ายลงเรือส่งสินค้าซึ่งมีปลายทางในประเทศออสเตรเลียและก็โซนยุโรปโดยในระยะหลังมานี้เฮโรอีนที่ถูกจับกุมได้ส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะที่ฟอกแล้วพร้อมใช้ซึ่งหากนำไปจำหน่ายในประเทศโซนยุโรปเนี่ยจะมีมูลค่าที่สูงมากขึ้นนะครับทางนี้ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาทั้ง4รายเนี่ยได้แก่ร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดประเภทหนึ่งเฮโรอีนโดยมีไว้เพื่อจำหน่ายอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าและก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายและก็ข้อหามีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
สำหรับการแถลงข่าวการจับกุมในครั้งนี้นะคะ สืบเนื่องจากการขยายผลเครือข่ายยาเสพติด จากการจับกุมไอซ์จำนวน 80 กิโลกรัม พร้อมผู้ต้องหา 5 คนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อช่วงกลางปี 2567 ซึ่งพบว่ากลุ่มเครือข่ายยาเสพติดดังกล่าว ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ และยังคงลักลอบจำหน่ายยาเสพติดอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดสตูลอย่างต่อเนื่องค่ะ